สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้ว mgbig คนเดิมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Knights นั่นเองโอเคเนาะ ก็หลังจากคลิปก่อนใช่ไหมที่เราพาไปผสมตัวละครโอ้โหแล้วแบบออกมาแบบโอ้ยเละเทะมากอะไรก็ไม่รู้ ออกแต่ตัวแบบ แบบเต็ม40แล้วอะแล้วแบบบางตัวก็ไม่ได้ใช้ หรือบางตัวแบบไม่คิดจะใช้มันเลยแต่ในความโชคร้ายของเราเว้ยมันก็จะมีความโชคดีแฝงอยู่ตรงไหนเหรอตรงนี้เลยตรงคอนเทนต์จิ๊กซอว์ Seven Knights ตรงแผนที่8เว้ยก็คลิปก่อนเราผสมได้ลีน่าใช่ไหมผสมได้เดซี่ด้วยแล้วก็ผสมได้เลด้วย ถ้ากับ3ตัวนี้เว้ยกูไม่ต้องฟาร์มหาแล้วถ้ากับตอนนี้ map 6ผมจะเหลือ ใครนะเหลือลาเนีย map 7จะเหลือน็อก map 8จะเหลือจินนั่นเอง3ตัวละครและในคลิปนี้เราก็จะทำการเปิดแพ็คล่าหลินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะล่าไอ้3ตัวนี้ไปด้วยไอ้ลาเนียน็อกกับจินนี่โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดู raid กันก่อน raid ตึ๊บกิจกรรมอัศวินนี่ raid หลินเหลือเวลาอีกประมาณ30นาทีน่าจะทันก็เปิดทั้งหมด6แพ็คเนาะ 1,500 บี้ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็เข้าไปเปิดกันเลยร้านค้าใบเรียก นี่แพ็กเกจอัศวิน250พร้อมหรือยังอย่าลืมทดลาเนียทดน็อกทดจินแล้วก็ทดหลินไว้ในใจด้วยล่า4ตัวนี้แหละวันนี้ พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเริ่มจากแพ็คแรกกดซื้อ แพ็คแรกมาแล้ว อ่ะ แล้วก็ลืมบอกไปเดี๋ยวนี้การเปิดแพ็ค250 รูบี้เนาะมันจะการันตี3ใบแน่นอนที่เป็น4ดาวขั้นต่ำคือ3ใบเท่ากับนี่กูได้ขั้นต่ำเลยเหรอเนี่ย1 2 3โอ้โหมึงต่ำมายังไงกูก็ได้อย่างนั้นเนาะอ่ะเคลียร์อาหารก่อน โอเค ขวาบนตึ๊บไม่เรืองแสงเป็นอะไรจ้า นี่หัวอย่างนี้คลายข่งเบง อ่ะสายล่าง ตึ๊ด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 ยุยใช่ไหมใช่แล้วและใบกลางจะเป็นอะไรไม่เรืองแสง ตึ๊ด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  หัวสีนี้ยูริแน่นอนใช่แล้ว อ่ะไปแพ็คที่2เลย ตึ๊บ กดซื้อ ตึ๊ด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 สับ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 ขั้นต่ำอีกแล้วอะไรวะ นี่ค่าแรงขั้นต่ำเลยเนี่ย อ่ะหลวงเบนมาละมันคงไม่โผล่3ใบนี้หรอก อ๋อใบขวาบนไม่เรืองแสงได้อะไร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  ป้องกัน จึ๊บอีวานแน่นอนอ่ะไม่เป็นไรปั้นรอเอาไว้ก็ได้ อ่ะขวาบนขวาบนปุ๊บ ตึ๊ดตึ๊ดไม่เรืองแสงไม่เรืองแสง เป็น เบลิก้าใช่ไหม ใช่แล้วเบลิก้าก็40ไปแล้วอ่ะ โบนัสของเราไม่เรืองแสงเว้ย ตึ๊ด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 สายโจมตี หัวอย่างนี้ใครวะโซอี้เหรอ โอ้ยไม่เคยทายผิดเลยกู ทายผิดแต่ไอ้พวกจักรพรรดินั่นแหละ อ่ะไปต่อไปต่อ แพ็คที่3เริ่มได้ ตึ๊ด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  โอเคอ่ะมามากกว่าเดิมใบหนึ่ง ก็ยังดีวะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเคลียร์อาหารเคลียร์อาหาร อ่ะเริ่มจากซ้ายล่างเราจะไล่จากเป็นยังไปแบบยังไงล่ะไล่ทวนเข็มนาฬิกาเลยแล้วกัน ขึ้นไป ซ้ายล่าง ไม่เรืองแสงยูยไม่ใช่ยูริ โอเค ใบนี้ไม่เรืองแสง เป็นอะไรจ้า หัวอย่างนี้ไม่เคยเห็น ควรโฮเหรอ โอ้ ตึ๊บไม่เรืองแสงตึ๊บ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 แพ็กเกจ3ของเรา เอเรียลใช่ไหม เอเรียล5ดาวโอเคเรายังไม่เคยปั้นเอเรียลเลยนี่หว่าก็เดี๋ยวมาปั้นก็ได้ ใบกลาง ราเนียน็อกจินอะไรก็ได้ ลาเนียมันสมดุลใช่ไหม น็อกสมดุลจินมันป้องกันอีนี่มาโจมตีไม่ใช่ทั้ง3ตัวเลยใครวะ โอ้ยเซอิน <laughs> ได้ข่าวว่าอะไรนะได้ข่าวว่าคารอนกับ ใครคนหนึ่งนะเอสปาตาใช่ไหมคารอนกับเอสปาตาเขาจิ remake skill ขอเป็นอีก2ตัวนี้ก็ได้ อ่ะไปแพ็คที่4ซื้อ สับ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 ค่าแรงขั้นต่ำ3ใบเท่านั้น <laughs> อ่ะดีกว่าแต่ก่อนว่าได้ใบเดียว ทำเอาไม่อยากเปิดเลยเว้ยขวาบนราเนียน็อกจินใครก็ได้ เวริกา อ่ะใบล่าง ลาเนียน็อกจิน ไม่ได้สักตัวใครจ๊ะ ฮะ นี่ใครอ่ะ ยูชิน อ่ะใบกลาง ตึ๊บ ตึ๊บสายโจ จมตี ไม่มีใน playlist กุฟฟี่แน่นอน โอ้ย ได้อะไรมั้งเนี่ย ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ไปแพ็คที่5เจ็บหนักแล้ว เจ็บหนักแล้ว สับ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 ค่าแรงขั้นต่ำอีกแล้ว3ใบ ลาเนียน็อกจินลินตึ๊บ ไม่ได้ลินแน่นอน ขอลุ้นสีลุ้นสีลุ้นสีเหมือนลุ้นปักเด้งเลยกู สายโจมตี ไม่ใช่ลาเนียไม่ใช่น็อกไม่ใช่จิน โอ้ย อาลอน มาทำไม ฟาร์ม map 9เอ้ย ฟาร์ม map 7ออกมึงบ่อยชิบหายเลยอารอนอะขวาล่าง ไม่ใช่ลินอีกแล้ว ป้องกัน ขอพี่จินนะ พี่จินคาซาม่าพี่จิน จินเฮียอะไรคาดหัวอย่างนี้นี่มันกวนอู อ่ะใบกลางใบกลางเว้ย ลาเนียน็อกจินมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ กูไม่เชื่อ เออโจมตี เออนี่ใคร นี่ใครอ่ะ ใคร ใช่แล้วนี่ใคร โอ้โห มึงอดีตสีจักรพรรดิใช่ไหม อ่ะ คนละใครเหรอ โอเค 1 2 3 4 5 เอ้า แพ็คต่อไปแพ็คสุดท้ายแล้วเหรอ นี่ยังไม่ได้สักตัวเลยอะลาเนียน็อกจินแล้วก็หลิน แพ็คสุดท้ายขอดีๆกาบงามๆกาบงามๆเนี่ย เดี๋ยวเอาผมขึ้นด้วยเนี่ยอะ โอ้ย4ใบ4ใบได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กาบงามๆเดี๋ยวรวบผมขึ้นให้ถ่ายรูปด้วยนะ ซ้ายบน ไม่ใช่แล้ว มาอย่างนี้ ยูริใช่ไหม โอ้ยมึงออกมา3แล้วเลดยูริเหรอ ตึ๊บ ยูริอีกทีแม่งกูเคลี้ยงเมาส์ทิ้งเลยเนี่ย ตึ๊บ สายโจมตี มาอย่างนี้ เมใช่ไหม ใช่แล้ว ลาเนียน็อกจิน จุ๊บ ลาเนียน็อกจิน ลาเนียน็อกจิน มีลุ้นเว้ย ลาเนียกับน็อก ไม่ใช่จินแน่นอน ไม่ลาเนียก็น็อกวะอ่ะ น็อก น็อก กูน็อกเลยไปเจียว โอ้ยอีไข่เจียว อีไข่เจียว อ่ะ ไม่เป็นไร เอาไปตีมังกรก็ได้ แต่กูไม่มีธาตุมืดปั้น จะทำไงอะเนี่ย อ่ะ โบนัสเว้ย ไม่ใช่หลิน ลาเนียน็อกจิน ลาเนียน็อกจิน ลาเนียน็อกน็อกน็อก หน้ามืดเม2ตัว <coughs> ข้าเจ็บ เออ ดูหน้ามันแต่ละตัวดิแม่งยิ้มเยาะเย้ยกันแต่ละตัวดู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  มีหัวเราะเยาะเย้ยยิ้มคิกคัก โดยเฉพาะอีไปเจียวนี่มึงดูมันยิ้มดิโอ้โหยิ้มแบบยิ้มมุมปากด้วยอ่ะรู้ดูสายตามันดิมึงดูดิโอ้ เออยอมเหรอ ยอมเหรอ กูไม่ยอมกูจะต่ออีกอ่ะมาต่ออีกสักเท่าไหร่500แต่ช่องไม่พอขอตัวไปเคลียร์ช่องก่อนแล้วกัน อีไปเจียวเจอกันได้ มากูเคลียร์ช่องเสร็จแล้ว <laughs> อีไปเจียวใช่ไหม กูต้องได้ลานนี้ได้น็อกได้จินได้ลิ้น ตัวใดตัวหนึ่งไม่งั้นตายตาไม่หลับ250ซื้อไป ชึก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  1 2 3 3ใบก็เอาตอนนี้ ขั้นต่ำเหรอขั้นต่ำตัวอะไร นี่สายโจมตี โอ้ยผีไม่มีหัวคังแจ ซ้ายตัวอะไร โอ้ยนี่คารอนใช่ไหมใช่แล้วไม่เป็นไรมึงจะ remake skill ใช่ไหมอัดให้40เลย ลาเนียน็อกจินลาเนียน็อกจิน โอ้ยบาลอนลาเนียน็อกจิน250ต่อเลย <laughs> จะมาให้กูไหม ขั้นต่ำ300อีกแล้วลาเนียน็อกจิน ลาเนียน็อกจิน ป้องกัน จูลง ลาเนียน็อกจิน จินจินโอ้ยนอนตายตาหลับแล้วได้จินหนึ่งตัว น้ำตาจิไหลโอ้ย2,000บี้เพื่อมึงเลยจิน น้ำตาจิไหลอ่ะโบนัส โบนัสเป็นอะไรลาเนียน็อกได้ไหมอะไรก็ได้เวลิก้าก็ได้กูได้จินแล้วตายตาหลับแล้วเฮ้ยได้จินเว้ย จินกู40แล้วนี่ มาอีกดีใจดีไหมเนี่ยผมต้องดีใจดิจิ๊กซอว์อุ้ย มันคิดดูดีๆแล้วมันคุ้มเหรอวะมันไม่คุ้มนี่หว่าแม่งกูผสมตัวเอาก็ได้เมื่อกี้แม่งโอ้โหแม่ง3ดาวมีตั้งเยอะตั้งแยะโอ้โหแม่งหน้ามืดตามัวไปเพื่อจินตัวเดียวเพื่ออะไรวะเนี่ยลาเนียกับน็อกก็ยังไม่ได้เดี๋ยวต้องไปผสมเอามันแล้วถ้าไปผสมแล้วได้จินมาอีกตัวนี่กูจะไม่แบบโอ้โหไปผูกคอตายใต้ต้นหัวงอกเลยเหรอเนี่ย โอ้หลินก็ไม่ได้นี่มันเลทหลินจริงเหรอกูเปิดดูอีกรอบนี่เลทหลินหรือเปล่า เลทหลินหรือตั้ง7 นาทีเย็ดเข้ทำไมไม่ได้วะโอ้ยชีวิต ก็จบไปอีกแล้วสำหรับการเปิดแพ็คหาตัวละคร 1,500 บี้ แล้วก็บวกไปอีก 500 บี้ เนื่องจากความหน้ามืดตามัว <laughs> อ่ะ สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรในคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลย ถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100% และสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe เว้ยก็ไปกดกันด้วยล่ะ จะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไป และสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี บ๊ายบาย อีไปเจียว